Yo, wait, what was that? จังหวะมันผิดปกติหัวใจกูมันทำไมพุ่งขนาดนี้ Let's go. Yeah.
เดินเข้ามาในห้องไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดแต่เสี้ยววินาทีโลกทั้งใบมันก็เริ่มเปิดมันโดนไล่นิ่งฟ้ารู้ใจมันจำจนกระพังไม่เคยเชื่อเรื่องโชคชะตาแต่ตอนนี้มันชัดเจน ดังเธอคือ target ที่ฉันไม่เคยตั้งใจจะหา bug ในระบบที่ทำให้ฉันต้องเสียอาการทุกเวลา ลืมทุก flow ที่เคยฝึก ลืมทุกคำพูดที่เคยเตรียมเหลือแค่ความรู้สึก real ที่พุ่งขึ้นมาไม่ต้องคอยเสียมในห้องเล็กน้อยเฮียมจีโนฮอนแค่ความลุกทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแล้ว โลกที่เคยมืดดำตอนนี้มีแต่แสงสีที่มากแล้วฉันต้องทำยังไง ให้เธอรู้ว่าฉันต้องการรักแรกพบที่มาพร้อมจังหวะ trap สถาน One look one vibe รักแรกช็อต feeling ไม่มีฟิลเตอร์คือของจริง My trap queen ที่ทำให้ใจฉันเต้นรัวไม่คาดคิดไม่เคยเตรียมพร้อมแต่ฉันพร้อมจะลุยเธอคือยาเสพติดที่ฉันเสพแล้วติดน้องคอยช่วยอยู่ลงไว้ตรงนี้ ไม่ต้องมีใครมีแค่ you and me I need you now my lady คนที่ฉันมี ต้องรีบเดินเข้าไปก่อนที่เธอจะหายไปกับฝูงชนนะต้องหาคำพูดที่คมให้เธอต้องหันกลับมาสนแต่ปากมันก็สั่น flow ที่เคยพุ่งตอนนี้มันเริ่มเบลอนี่คืออาการของคนที่ตกหลุมรักเธอจนเกินเบอร์ทั้งเบอร์สพีที่ฉันอยากจะชื่นชมทั้งวันไม่ใช่แค่face แต่ vibe ของเธอคือสิ่งที่ผูกพันไม่สนอดีตไม่สนว่าเธอเคยอยู่กับใครมาก่อนตอนนี้มีแค่เราที่กำลังเริ่มต้นไม่ต้องคอยตัดรอนใครจะว่ามันเร็วไปแต่ฉันไม่ยอมเสียเวลาเพราะความรู้สึกแบบนี้มันไม่ได้มันไม่ไม้เกมการเดินมาฉันจะทำให้เธอรู้ ว่าฉันคือคนที่ใช่เธอคือบวกสุดท้ายที่ฉันจะเขียนลงในหัวใจ One look one vibe รักแรกชอบฟรีไม่มีฟิลเตอร์คือของจริง My trap queen ที่ทำให้ใจฉันเต้นรัวไม่คาดคิดไม่เคยเตรียมพร้อมแต่ฉันพอจะรู้เธอคือยาเสพติดที่ฉันเสพแล้วติดไม่ต้องคอยช่วยอยู่ลงไว้ตรงนี้ ไม่ต้องมีใครมีแค่ you and me Need you now my lady คนที่ฉันมอง Yeah, one look is all it takes. My trap queen, shock vibe, beat cut. Wow.